ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่พาทุกท่านไปเจาะลึกอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจากทั่วโลกโดยเฉพาะที่มีความเชื่อมโยงหรือมีความสำคัญต่อประเทศไทย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกระบบอาวุธป้องกันทางอากาศที่ทรงพลังระดับโลกอย่าง Patriot Missile System หรือระบบขีปนาวุธ Patriot หนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก Patriot Missile System หรือชื่อเต็มว่า Phased Array Tracking Radar to Intercept on Target เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่พัฒนาโดยบริษัทไรทอนของสหรัฐอเมริกา ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อดักจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถี เครื่องบินรบหรือแม้แต่โดรนที่ล้ำสมัยด้วยการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำสูง สิ่งที่ทำให้ Patriot โดดเด่นเหนือระบบอื่นๆ คือเรดาร์ แอน เอ็ม พี คิว หกสิบห้า แบบ Phased Array ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายได้พร้อมกันและสามารถยิงขีปนาวุธสกัดได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบเรดาร์นี้สามารถตรวจจับและติดตามวัตถุได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และสามารถยิงขีปนาวุธได้ไกลถึงกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นของขีปนาวุธที่ใช้ Patriot Missile System ประกอบด้วยส่วนหลักสี่ส่วน คือเรดาร์ควบคุมและตรวจจับเป้าหมาย สถานีควบคุมการยิงตัวส่งสัญญาณขีปนาวุธและแท่นยิงขีปนาวุธซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยรถบรรทุกทหารระบบนี้ใช้ขีปนาวุธหลายรุ่นโดยเฉพาะรุ่น พี เอ ซี สอง และ พี เอ ซี สาม ซึ่งรุ่น พี เอ ซี สาม ได้รับการปรับปรุงให้สามารถทำลายเป้าหมายที่มีความเร็วสูงได้ดีขึ้น เช่นขีปนาวุธร่อนหรือขีปนาวุธพิสัยกลาง พี เอ ซี สาม หรือ Patriot Advanced Capability สาม เป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุดในระบบนี้ โดยมีคุณสมบัติเด่นคือใช้เทคโนโลยี Hit to Kill หมายถึงการชนเป้าหมายโดยตรงแทนการระเบิดใกล้เป้าหมาย ทำให้เพิ่มความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายรวมถึงลดโอกาสขององค์การถูกเบี่ยงเบนด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Patriot ไม่ได้เป็นเพียงระบบป้องกันประเทศสำหรับสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังได้รับการส่งออกและใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้เยอรมนีซาอุดิอาระเบีย อิสราเอล และโปแลนด์ และยังเป็นระบบหลักของกองกำลังนาโตในการป้องกันภัยจากขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามในสงครามยุคใหม่ สำหรับประเทศไทยแม้ว่าในปัจจุบันเรายังไม่มีระบบ Patriot เข้าประจำการแต่มีความสนใจจากหลายฝ่ายที่ต้องการให้กองทัพไทยพิจารณานำระบบนี้เข้ามาใช้งานในอนาคต เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความซับซ้อนและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธระยะไกลหรือโดรนโจมตีที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า การมีระบบ Patriot จะช่วยให้ไทยสามารถสร้างระบบป้องกันชั้นที่ สอง หรือ Third Layer Defense ร่วมกับระบบเรดาร์ตรวจจับและระบบยิงพื้นสู่อากาศที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน เช่นระบบ NASAMS หรือ ที โอ อาร์ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งจะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถป้องกันเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นสนามบินฐานทัพหรือศูนย์บัญชาการสำคัญได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากขีปนาวุธ PAC สาม แล้วระบบ Patriot ยังมีความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลและสื่อสารแบบเรียลไทม์กับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้มันสามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในสถานการณ์สงครามหรือภัยคุกคามระดับภูมิภาค อีกหนึ่งจุดเด่นของ Patriot คือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการติดตั้งทุกโมดูลไว้บนรถบรรทุกหรือพ่วงลากทำให้สามารถนำไปประจำการได้ในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวมถึงการเข้าร่วมการฝึกซ้อมหรือภารกิจระหว่างประเทศ หลายประเทศในเอเชียเริ่มหันมาพิจารณาระบบ Patriot อย่างจริงจังโดยเฉพาะในบริบทของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นในคาบสมุทรเกาหลี ช่องแคบไต้หวันหรือทะเลจีนใต้ความสามารถของระบบนี้ในการตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบฉับพลันจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกประเทศต้องมีไว้ในแผนยุทธศาสตร์ ปัจจุบันราคาโดยประมาณของระบบ Patriot หนึ่งชุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับจำนวนแท่นยิงและขีปนาวุธที่สั่งซื้อ ซึ่งถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้รับ ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการป้องกันประเทศในระยะยาว หากประเทศไทยมีแนวทางจะนำระบบนี้เข้ามาใช้งานในอนาคต ก็อาจเป็นไปได้ว่าเราจะเริ่มจากการจัดซื้อจำนวนจำกัดเพื่อใช้ในการฝึกและทดลองก่อน และหากผลเป็นที่น่าพอใจก็อาจขยายการใช้งานในเขตยุทธศาสตร์ต่างๆ ทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ระบบ Patriot Missile System ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารของโลก ที่ผสานการตรวจจับการติดตาม และการโจมตีเข้าไว้ในระบบเดียว ไม่เพียงแต่ใช้ในสงคราม แต่ยังเป็นการแสดงพลัง และศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่เราจะพาไปสำรวจโลกของสงคราม เทคโนโลยี และยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ